<laughs> นายดูเครียดนะสุบซาบอ <laughs> คลิปสามตัว
คมๆเหมือนพ่อ ดับเบิลโคมพ่อ
เอาจรวดไปกิน
สุดยอดเลยเพื่อน ฉันลอยเลย
มึงน่าจะแบ่งกูบ้างนะไอ้เหี้ยนี่
โอ้ลอยบนหัวมึงเนี่ยไง
<laughs> ลอยคนเดียวนะมึงเดี๋ยวฉันไปเติมสมุนไพรก่อนนะเห็นไหมเนี่ยทุ่งเนี่ยอ๋อ
ผมไม้บาดตูด
เอาล่ะเจ้าคือขาว จะมีคำถามจะมาถามนาย
อะไรล่ะ
มาอะไรไม่รู้
คำถามเสียงขู่อายุเปอร์วิทปรินา
อายุแปดหมื่นสี่พันเซลล์ตอนนี้เห็นสองพี่น้องกำลังจะลอยโอ้โหดูนี่สิไปไหนอะเพื่อนไม่ลอยเลยอะ
เฮ้โทษทีเพื่อนเฮ้ พอดีสมุนไพรหมดนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนนี่ทุ่งสมุนไพรมีเยอะเลย
เฮ้ยใครมาเอาสมุนไพรกูลากหัวขมขม
เหมือนพ่อใช่ไหมล่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรทำ <laughs> ตีคลิปเอาเงินไปสูบซา
กระสุนปริศนาขมขม
<laughs> เห็นลูกอมเมนทอสลอยด้วยเอาลูกเหลืองไปก่อนนะ
ด้วย
<laughs> เห็นทีจะไม่หวานปากเอาอีกลูกแล้วกันนะ <laughs> อุ๊ยมีลูกอมเมนทอสสีม่วงด้วย
มีรสเย็นปากด้วย
ไม่เห็นเย็นเลยอ่ะเจ้าละเจ้าข้างขาจะมีคำถามมาถามนาย
อะไรอีกเหรอ
สมมุติว่าเพื่อนกำลังทะเลาะกันนายจะทำยังไง
ก็เข้าไปห้ามสิ
ผิดแล้วเขาจะตอบมาว่าอย่าเสือกเรื่องของกู
คำถามอะไรของมึงนี่ ลากหัวคมคม แล้วก็ไม่ตอนรถไม่พอก็อีกสักหลอกแล้วกันก็โดนออกแบบนี้ต้นคุณถูกจับแล้วในข้อหาสูบซ่าเฮ้อถูกจับ
ไม่ คุณตำรวจ
มึงอีกแล้วเหรอ
รูปซ่ากับผมไหมอ่ะผมบินหลายอันเลย
มีหลายอันก็ถูกจับอีกรอบ
<laughs> เกมอีกแล้วกู
หยุดนี่คือตำรวจ
คุณถูกจับข้อหาฆ่าคลิปป่าสงวนโดยไม่รับอนุญาต
กูจะไม่รู้เหรอกูฟาร์มป่า
ฆ่ากูหลายตัวแล้วเหยียบแม่ง
เจ้าของตีน
<laughs> เจ้าก็กล่าวฉันมีคำถามอีกแล้ว
อะไรอีกเหรอ
ทำไมชาวเดอร์ถึงหัวใจแตกสลายเป็นล้านชิ้นล่ะ
ก็เหมือนที่มึงทำนั่นแหละหัวใจกูแตกสลาย
พ่อหนุ่มขมคมเราเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> นายอยู่ไหนอ่ะ
ในป้อมไง
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันจะเปิดเธอลองอีก
ลอยในป่า
น้ำบาดตูด
เอาเป็นตอนไปกิน
ก็ไปดีสุภาพบุรุษกูจะพามึงลอย
พ่อหนุ่มทูเลศบริหารประเทศไทยเป็นไงบ้างล่ะ
นั่นมันตูคุณถูกจับในข้อหาฆ่าคิดป่าสงวน
ฉันโดนนายพรานยิงแล้ว
กูว่ามึงไม่ได้เมานะน่าจะเป็นอย่างอื่นแทน
อะไรเหรอเพื่อน
คนบ้าไง
ก็ปกตินี่ รอยแล้วเพื่อน รออีกแล้วเพื่อน มึงเก็บไว้สูบคนเดียวหรือไงเนี่ยเอามาลอยบ้างส
อิยากได้ก็เอาไปเลย
ได้เวลาลอยแล้ว
เยอะเกินนะมึง
ชนะ